ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ จะมีผลงานให้เพื่อนๆชมอีกหนึ่งผลงานนะครับ อันนี้ลูกค้าเราส่งมา จากต่างจังหวัดเลยนะครับ ลูกค้าเห็นผลงานผมทาง YouTube นะครับ ก็เลย อยากเอางานมาส่งมาให้ผมทำบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรก BM นะครับ ก็ คลิปก่อน คลิปเก่าๆ เราก็เคยทำให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับ เป็นเบรก BM เป็นรุ่นเดียวกันเลย
ตอนนี้เราทำการแยกชิ้นส่วนอะไหล่พวกผ้าเบรกพวกขาคาลิปเปอร์นะครับ แยกออกจากกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดก่อนนะครับ น้ำยาที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำยาล้างคราบพวกคราบน้ำมันคราบฝุ่น ผงผ้าเบรกนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะไม่กัดลูกยางแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย ต่อมาครับเราก็ลอกสีเก่าด้วยน้ำยาลอกสีดิงโก้นะครับ แต่จะบอกก่อนว่าสีตัวนี้ครับมันเป็นเหมือนสี powder coat อะครับ มันจะลอกออกยากมากครับ ขั้นตอนนี้ครับจะใช้เวลานานมากๆเลย ลอกให้ขาวแบบนี้นี่ก็คือ หลายวันนะครับ กว่าจะได้ขาวแบบนี้ เพราะว่ามันลอกไม่ค่อยจะออกเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อดิบๆเลย เนื้ออลูมิเนียม เราไม่ได้ลอกแต่ข้างนอกนะครับ เราลอกยันข้างในเลย ลูกยางก็ดูใหม่นะครับ เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ลอกขาวยันเนื้ออลูมิเนียมเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ไปติดกระดาษบางส่วนที่ไม่ต้องการกันนะครับ ก็การติดกระดาษนี้ต้องค่อยๆติดทีละส่วนเลยนะครับ ส่วนที่เราไม่ต้องการให้สีโดนเช่นลูกยาง หรือโค้ด serial เลข serial ของเบรกตัวนี้นะครับ เราต้องปิดไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะพ่นสีแล้วเดี๋ยวมันจะกลบหมดนะครับ ต่อมานะครับ เรามา ผสมสี 2K Epoxy นะครับ เกาะอลูมิเนียมนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อของ HB Body นะครับ สินค้าจากยุโรปนะครับ เราใช้ของตัวนี้นี่ของเกรดพรีเมียมนะครับ ยึดเกาะดีดีเยี่ยม hardener ก็ตัวนี้ก็จะออก ทองนะครับ เหลือง แล้วก็ผสมตามสูตรเลยครับ ในคลิปเก่าๆผมก็เคยให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับ การผสม สี Epoxy ตัวนี้นะครับ ทินเนอร์ที่ใช้ก็เป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับ 3602S นะครับ การใช้ทินเนอร์ก็แนะนำให้ใช้ทินเนอร์เกรด อะคริลิกอย่าใช้ 3A นะครับ เราก็มาพ่นกันนะครับ การพ่นรองพื้นในขั้นตอนนี้เนี่ยก็มันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ หรือยุ่งยากอะไรก็คือเราพ่นขอให้อย่าให้มันไหล หรืออย่าให้มันเยิ้มนะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าทำไมเขาพ่นรองพื้นตัว 2K แล้วมันเกิดสากเหมือนเม็ดทราย ก็ให้เพื่อนๆไปดูการผสมทินเนอร์ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ทินเนอร์น้อยเนี่ย เนื้อสีที่เราพ่นเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสากเหมือนเม็ดทรายเลย อันนี้ผมใช้แค่ลมแค่ 1.6 เองครับ ก็แรงลมมันก็ไม่ค่อยมีผลนะครับ มันมีผลน้อยครับ เพราะรองพื้นเนี่ย ยังไงแล้วเดี๋ยวเราพอพ่นเสร็จเราก็ต้องขัดหน้าผิวกับสีรองพื้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง แรงลมเนี่ยเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราใส่ทินเนอร์น้อยเนี่ยมันเป็นเม็ดสากแน่นอน ก็เลยเพื่อนๆก็ผสมตามอัตราส่วนค่อยๆขึ้นอัตราส่วนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเม็ดสีมันยังสากอยู่ อันนี้ผมผสมประมาณ 25% ถึง 30% ครับ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้ เพราะว่า คาลิเปอร์ตัวนี้เนี่ย มันผิวมันไม่ค่อยเรียบนะครับ มันขรุขระผมก็ต้องการให้มันกบตัว สักนิดนะครับ ก็เลยใส่ทินเนอร์แค่ 25% ผิวมันก็จะดูแบบ เหมือนมีผิวส้มนะครับ แต่จริงๆชิ้นงานมันหยาบมากครับ อันนี้คือกบตัวได้บางส่วนแล้วนะครับ ส่วนนี้ครับมีงานแถมมาเป็นงานฝาครอบสายพานนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็มาร่วมพ่น เกาะอลูมิเนียมไปก่อน
หลังจากที่เราพ่นรองพื้นเกาะ แล้วนะครับ ก็ผิวปั้มเบรกมันไม่ได้เรียบเนียนนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ มันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ถ้าเกิดเรา ไม่โป๊เก็บรอยก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเราพ่นสีพ่นแลกเกอร์เนี่ยสุดท้ายมันจะไม่เงาฉ่ำนะครับ เพราะผิวมันไม่ได้เรียบเนียน อันนี้มันก็เกิดจาก การกระบวนการหล่อของปั๊มเบรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการโป๊เก็บรอยก่อน แต่เราก็จะโป๊บางๆครับ ไม่ได้โป๊หนาอะไรมากมาย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ รอชมตอนเสร็จเลยนะครับ
อันนี้เราก็โป๊เสร็จแล้วนะครับ เราก็โป๊พอเติมเนื้อนะครับ ไม่ได้โป๊หนาอะไรมากมาย ส่วนด้านหน้าไม่ต้องโป๊ครับ เพราะว่าชิ้นงานเต็มดีแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเราแค่ขัดเปิดผิว หน้าทุกชิ้นส่วนนะครับ เพื่อจะพ่นรอบที่2นะครับ เพื่อให้ผิวชิ้นงานเรียบเนียนขึ้น อันนี้นะครับขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ขัดแห้งนะครับ อันนี้ใช้กระดาษทรายขัดแห้ง เพื่อให้ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ ในงานปั๊มเบรกเนี่ยก็ ควรจะโป๊บางๆนะครับ อันนี้ก็พ่นรอบ2แล้วนะครับ ก็จะทำให้เติมเนื้อได้อีกสักนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับพอเราโป๊แล้วก็พ่น กบรอยแล้วก็จะทำให้เนื้อเรียบขึ้นนะครับ จากขรุขระก็เนื้อเรียบเลย ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่าตัว epoxy เนี่ยมันต้องเวลาพ่นไปแล้วมันก็ต้องทิ้งเป็นวันนะครับ กว่ามันจะเซ็ตตัวดีนะครับ เพื่อให้ ติดทน ไม่ลอกล่อนนะครับ ขั้นตอนนี้กว่าจะจบเนี่ยก็จะใช้เวลาหลายวันนะครับ เป็นสัปดาห์เลย แต่ก็เพื่อความทนครับ ก็อาจจะเสียเวลานิดนึง ต่อมานะครับ ก็ ขัดกระดาษทรายเพื่อปรับผิวให้เรียบ ก็ใช้เป็นเบอร์ 600 นะครับ เราก็ขัด จนผิวมันเรียบเนียนเลย ตัวเนื้อ epoxy เนี่ยก็จะเนื้อจะแข็งมากครับ กว่าจะขัดเนียนขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายวันครับ นะครับ เราก็ขัดให้มันเนียนแบบนี้เลย นี่ก็ฝนตกครับ ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานเหมือนกันครับ เพราะว่างานอลูมิเนียมจะอมความชื้นนะครับ อมความเย็น นี่ถ้าเกิดเราจะไปแตะชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานจะเย็นมากนะครับ ก่อนเราจะพ่นสีรองพื้นปรับเฉดเนี่ย เราก็ต้องอบไฟอินฟราเรดนะครับช่วย ก่อนที่เราจะพ่นสีเนี่ยต้องให้ชิ้นงานอุ่นจริงๆนะครับ ไม่งั้นมีปัญหาในระบบสีแน่นอนครับ ก็ไม่ได้ อบนานครับ พอให้ชิ้นงานไม่เย็นนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่ม พ่นได้เลย สังเกตว่าที่ผมพ่นเนี่ยก็ฝนไม่ได้ตกแล้วนะครับ แดดออกแล้ว ก็เพื่อนๆต้องพิจารณาหน้างานนะครับ อย่าพ่นอากาศชื้นนะครับ มีปัญหาระบบสีแน่นอน ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจ ก็อย่าเพิ่งพ่นนะครับ อันนี้เราก็พ่นปรับเฉดจากสีเทาเป็นสีขาวก่อนนะครับ เพราะสีจริงตัวนี้ต้องรองพื้นสีขาว เพื่อนๆสังเกตดูว่ามันหลายขั้นตอนนะครับ กว่าจะ ไปได้แต่ละขั้นตอนใช้เวลานะครับ อันนี้เราก็พ่น 1-2 รอบครับ พ่นพอกบตัวดีนะครับ นี่ครับพ่นสีขาวเสร็จแล้ว ก็ ผิวงานก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนชิ้นเล็กๆนี้ก็ลูกค้าบอกให้พ่นสีดำนะครับ ก็เราก็พ่นสีดำได้เลย เพราะสีดำเป็นสีที่กลบตัวง่ายนะครับ เราไม่ต้องรองพื้นปรับเฉดแล้ว ส่วนชิ้นที่เหลือก็รอพ่นสีจริง ต่อไปนะครับ สีจริงที่เราจะใช้เนี่ยเป็นสีมุกดีไลท์นะครับ เป็นน้ำเงินประกาย คือน้ำเงินซิ่งเลยครับ ตอนผมพ่นเนี่ยตอนครั้งแรกเนี่ย ผมก็เอะใจงงนะครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นสีม่วงวะ แต่ก็ลืมไปครับว่าสีตัวนี้มันเป็นสีพิเศษ มันตอนเราจะมาดูสี ในเที่ยวพ่นแรกไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องพ่น ให้ได้เที่ยวรอบตามสเปคผู้ผลิตสีนะครับ ตอนแรกๆก็ยังจะเป็นออกม่วงๆหน่อย ลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นสีพิเศษ ก็มีนะครับเพื่อนๆบางคนนะครับ ซื้อสีไปพ่นใส่กระดาษบอกว่าสีทำไม เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยครับคือได้คำตอบ แล้วนะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นว่าสีตอนพ่นเนี่ยมันก็ยัง ไม่ได้เป็นสีที่เนื้อที่แท้จริงนะครับ ยังออกม่วงๆอยู่ เราต้องพ่นให้ได้รอบนะครับ อันนี้รอบที่2แล้วครับ สังเกตดูว่า พอพ่นรอบที่2เนี่ยมันก็จะเริ่มออกน้ำเงิน มากขึ้น ในรอบนี้ งานนี้ผม พ่นประมาณ4เที่ยวนะครับ ตอนที่ผมพ่นสเปรย์อยู่ตอนนี้เนี่ยผมก็ กำลังคิดนะครับว่า น่าจะต้องเจาะสเปรย์ใส่กาพ่นนะครับ เนื่องจากสี ตัวที่มีมุกประกายเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วยิ่งเราพ่นใส่ตามซอกเล็กๆเนี่ย มันจะเหมือนมีแบบเม็ด สีกระเด็นออกมาเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ ซึ่งผมดูแล้วเจาะใส่กาดีกว่า ละอองมันจะได้ฝอยขึ้นเม็ดสีมันจะได้เนียนขึ้นนะครับ การเจาะกระป๋องก็ต้องเจาะด้วยความระมัดระวังนะครับ วิธีการเจาะผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ไม่ชำนาญนี่ถ้าเกิดเราเจาะแรงๆเลยเนี่ยสีพุ่งนะครับ หรือระเบิดได้เลย เราก็ต้อง ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่เราก็ใส่ กาที่ใช้ก็เป็นกา W101 ครับ หัว 1.0 เนี่ยครับ ก่อนที่จะพ่นเนี่ยเราก็ต้องให้แก๊สระเหยก่อน อันนี้คือที่ผุดๆเนี่ยคือเป็นแก๊สที่อัดมาจากกับสีสเปรย์นะครับ ที่อัดสีสเปรย์ มันก็เลยยังมีแบบฟองฟู่อยู่ เราก็ต้องรอนะครับ เนี่ยครับ เม็ดประกายมันใหญ่มาก ถ้าเกิดเราไม่ใช้หัวสเปรย์หัวกาที่ละเอียดเนี่ย งานมันก็จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เนี่ย อันนี้ผมขัดลบเม็ดสีที่ผมบอกมันเป็นหยดสีออกมานะครับ เราก็ขัดให้เรียบเนียนก่อน ก่อนที่เราจะพ่น ด้วยกาพ่นนะครับ อันนี้ก็รอบที่4แล้วครับ ใช้กาก็ ฝอยละเอียดขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ใช้แบบสเปรย์ได้นะครับ แต่แค่ว่า เวลาเราเดินมือเนี่ยก็ระวังเรื่อง เม็ดสีกระเด็น ต่อมานะครับเราก็จะมาพ่นแลกเกอร์นะครับ สังเกตนะครับว่าชิ้นงานเริ่มเป็นสีน้ำเงินแบบน้ำเงินหมึกเลยไม่ใช่เป็นม่วงแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ รอบพ่นที่ตรงตามสเปคนะครับ แล้วก็ยิ่งเราพ่นแลกเกอร์เนี่ย มันจะยิ่งน้ำเงินมากขึ้นนะครับ ก็ขั้นตอนนี้กำลังพ่นแลกเกอร์อยู่ก็พ่นสัก2รอบครับ สังเกตดูว่าตอนพ่นเนี่ยงานมันจะดิ้นไปดิ้นมาครับ มันก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำสีเบรกคาลิปเปอร์นะครับ ตามซอกก็จะเยอะนะครับ งานก็จะดิ้นไปดิ้นมานะครับ ช่วงนี้ก็จะบีบหัวใจนิดนึงครับ เพราะว่าแลกเกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่าเราพ่นมากไปก็จะไหลเยิ้มนะครับ เราพ่นบางไปก็จะผิวมันก็จะสากนะครับ ต้องใช้สายตาแล้วก็ความใจเย็นสักนิดนึงนะครับ ในการพ่น อันนี้ปืนที่ใช้ก็จะเป็นปืนสตาร์ครับ หัว 1.4 เป็นกาถ้วยบนครับ สังเกตดูครับว่า ชิ้นซ้ายมือยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์ กับชิ้นขวามือที่พ่นแลกเกอร์แล้วมันจะเฉดสีมันจะเปล่ง ต่างจาก เดิมมากเลยนะครับ นี่ครับชิ้นที่เคลือบแลกเกอร์แล้ว ก็การพ่นทับสติกเกอร์เนี่ยก่อนที่จะพ่นแลกเกอร์ก็ต้องเช็ดด้วยน้ำยาซิลิโคนออฟก่อนครับบางทีสติกเกอร์มันมีคราบมัน คราบกาวอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาด หน้าผิวสติกเกอร์ก่อนเนี่ยเวลาพ่นไปก็จะเป็นหลุมเหมือนเป็นรู งานไม่สะอาดเป็นซีมิไนท์นะครับ เนี่ยครับพอเราพ่นแลกเกอร์มันก็จะเล่นแสงดีนะครับสีตัวนี้เพราะว่าเป็นสีมุกพิเศษนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมแพ็ค ชิ้นงานส่งลูกค้านะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินมุกดีไลท์นะครับเป็นสีเกรดพิเศษครับมุกเยอรมัน การเหลือบประกายก็จะโดดเด่นกว่าสีทั่วไปนะครับพร้อมติดโลโก้ M ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าปั๊มหลังเนี่ยปกติเนื้อมันจะหยาบ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูตอนที่ผมก่อนเอามาทำงานนะครับ เนื้อมันจะหยาบขรุขระมากเลยก็ผมก็ปรับสภาพพื้นผิวเฉพาะส่วนที่โชว์นะครับเพื่อให้มันเรียบ เพราะว่าส่วนที่โชว์มันก็จะเป็นช่วงนี้ ครับ ยังไงผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ